ผมจะเข้าไปเลยนะครับ ยากกว่ามือถือเยอะบอกเลย อุ้ยกระสุนหมด โอ้ย เฮ้ยอันนี้มีลูกซองคนดู สวยน่าจะร่วงนั่นแหละโดนหัวนะครับ ระวังนะฮะคนดู Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Arena Breakout นะท่านผู้ชมนะเออ Arena Breakout เวอร์ชัน พี ซี นั่นเองตอนนี้เขาเปิดทดสอบให้โหลดมาเล่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับภาพแบบสวยจัดๆเลยนะคนดูนะเออไปโหลดมันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเขาเปิดทดสอบอ่าไม่นานนะฮะท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับลิงก์อยู่กันอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปตอนนี้พี่ก็เข้าลองมาเล่นแล้วรู้สึกว่าเออสเปคคอมไม่ต้องแรงมากก็ได้นะครับแค่การ์ดจอสองศูนย์หกศูนย์ก็เล่นได้แล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนาะเออภาพสวยนะครับเป็นคู่แข่ง Escape from Tarkov นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เกมนี้นะครับท่านผู้ชมมีระบบที่เหมือนกับมือถือทุกอย่างนะเพราะว่าเขาถอดแบบมาจากมือถือเลยแต่ว่า detail พวกกราฟิกอะไรพวกนี้อาจจะดีขึ้นมากว่าเดิมเยอะเลยนะท่านผู้ชมนะดูดิ โอ้โห very good man ดีจัดๆเลยนะเนี่ยคนดูดูดิ Hell man เอาว่ะเอาว่ะอ่ะ เราจะมาลองเล่นให้ดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะภาพสวยนะนี้บอกก่อนภาพโคตรสวยอะ ระบบก็ถือว่าใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะ เก็บมาโอเค ค้นหากระเป๋าก่อน เย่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  โอเคกด F นะเพื่อเก็บของได้นะครับมันจะเก็บของไวนะครับกระเป๋าก็เราเอากระเป๋าแค่ size medium มาเนาะท่านผู้ชมเนาะเราไม่ได้เอากระเป๋าใหญ่มานะครับ ไปฮะ drop some money ตรกินะ some money drop some โอ้ภาพแบบสวยมากดูดูดู Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ดูดูดูรอยน้ำรอยอะไรพวกนี้มาดูนะ นี่พี่ปรับภาพสุดเลยนะครับ นี่ โอ้ใช้ได้คนดูดิภาพสวยจัดๆเลยนะพูดเลยจากใจ เฮ้ยเจอคนตรงนู้นนะครับ แป๊บนึงนะคนดู พี่มายืนถ่ายรูปชิวๆแป๊บ มาว่ามาว่าเฮ้ยเฮ้ยมีคนนะตรงนั้นกดอ่ากดที่ขวาซูมนะครับท่านผู้ชมนะแล้วกดอ่า alternate ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นการแบบว่าล็อกนะล็อก page up page down นี่คือเป็นการแบบว่าปรับปรับศูนย์นะครับ โอเค อุ้ย ลืมเลย สองร้อยเมตร อ้าว มีสวิตช์สวิตช์ scope ได้สวิตช์สี scope ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ยิงไม่โดนวะเฮ้ย ต้องใจเย็นนะครับคนดูเดี๋ยวเราโหลดเอ่อ รี stamina ก่อนนะท่านผู้ชมนะ ไปค่อยๆคานเข้าไปนะครับ ถ้ายิงโดนหัวคือตายเลยนะเกมนี้ เฮ้ยไม่ไม่โดนวะเฮ้ย What scope เราไม่ work หรอ เดี๋ยวผมน่าจะปรับ อ๋อโอเคต้องเป็นร้อยมิลลิเมตร scope ห้าสิบแล้ววะ โอเคให้โดนอยู่ถ้าเป็น scope ห้าสิบนี่แม่นปึ๊กเลยนะ โอเคอ่ะ โหลดกระสุนก่อน กด alternate ทีนะครับเพื่อดูว่าเรามีกี่นัด อืม เออมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว เฮ้ยโดนไหมน่ะ มันล็อกแรกเถอะเว้ย เฮ้ย ยิงโดนยากอยู่เหมือนกันนะนี่คนดู มา ผมจะเข้าไปเลยนะครับ ยากกว่ามือถือเยอะบอกเลย อุ้ยกระสุนหมด โอ้ย เฮ้ยนี่มีลูกซองคนดู ไหวน่าจะล่วงแล้วแหละโดนหัวนะครับ ระวังนะฮะคนดู โอเค ผมจะแวะหาของในนี้ไหมหรือผมจะเข้าไปหลบหนีมันผมเข้าไปหลบหนีก่อนดีกว่านะออกจากแมปก่อนดีกว่า จะได้เคลียร์ ด่านไหมอุ้ย อุ้ย มีด้านหลังอีกใช่ไหม โคตรดิ้งอ่ะคนดู เฮ้ยกระเพาะเราหิวมันขึ้นกระเพาะเราหิวกดแท็บดูก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารเราไม่ได้พกอาหารมาด้วย หนีก่อนละ ไป <laughs> นี่ออกจากแมปก่อนเด้อลูกพี่เด้อเจอกันใหม่ครับ กดแซดหมอบได้นะคุณดู หมอบหาของ มีแท็กด็อกไปขายไหมของพวกนี้เราไปขายได้นะเวลาเราจบแมปนะครับ โอ้ มีแต่กระสุนปืนพกเว้ย ไป หนีครับคนดู เย้โอเคโอเคหน้าตาเธอสวยมวยเธอกันมาแล้วด้วยลงครับลงไป อืมเนียนเนียนกัน เตรียมตัวออกในสามสองหนึ่งตึ๊ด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 เย้ very good nice boy เย้เธอคงแบกความหวังมากเกินไป มาแล้วเว้ยอ้าวไอ้นี่ล่วง <laughs> เออไอ้เจ๊กล่วงเฉยเลยว่ะเฮ้ยคนดูอ่ะไป return to lobby นะครับท่านผู้ชมนะเอาเว้ยเอาเว้ ย
Looks like you know if sell this stuff. I've got some nice stuff too.
โอเค
If you're interested.
อันนี้เราเล่นตัวไหนต่อไป เราสามารถเลือกเล่นได้แล้วนะท่านผู้ชมนะนี่แล้วก็เอ่อ back back to team อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงอ่า store ตัวนี้ อ่าโหลดของโหลดของออกก่อนนะท่านผู้ชมนะ อ๋อเรากดคลิกขวาได้นะครับเรากดคลิกขวาเพื่อขายหรือว่าอ่าค้นหาอันนี้ก็ได้นะครับแต่ผมจะกดคลิกอ่า คลิกขวาขายนะครับ sell โอเค อ่าอันนี้ market สี่ร้อยเลยเหรอโอ้โหใครมันจะซื้อเราวะ sell ไก่นี่แล้วกัน sell ปกติเอานะครับผมไม่ได้เลือกหรอก มันขายออกยากไงถ้าขายในนั่นน่ะ คนไม่รู้มันเข้ามา test เยอะไหม โอเค Tac Dog นี่ขายได้ห้าร้อยนะกับ เอ็น พี ซี เฮ้ยโอ้โหอันนี้ขายแพงมาขายไปก่อนที่ชิป list เลยไป ขายส่งตลาดได้นะของพวกนี้ เจอคงแม่ความหวังมากเกินไปนี่รีมูเวอร์คืออะไรวะ เจอมันเหนื่อยมันล้าทั้งหัวใจนี่ขายนะครับขายส่งทอดตลาดซะหน่อย ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไป โอเค เอากระสุนมานะครับทีนี้ผมจะโหลดกระสุนเข้าสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ปั๊บอันนี้มาเก็บออกไปข้างนอกกระสุนเกตเอาไว้ตรงนี้ ของบางอย่างอ่ะมัน มันยังไม่หมดนะท่านผู้ชมนะกระเป๋านี่เออได้มาอยู่นะ เออเงินเยอะอยู่นะครับทีนี้ผมจะใส่หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คนมีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop Max ลงไปซะหน่อย Magazine แล้วก็ไอกระสุนตัวนี้มันเป็นกระสุนยี่ห้ออะไรนะอ่ากระสุน เจ็ดจุดหกสอง นะท่านผู้ชมเนาะอ่าผมจะไปหาซื้อก่อนนะครับ เจ็ดจุดหกสอง market
Everyone in also, I need your help with a few things.
กดผิด กดผิดแม่งเอ้ย Gunsmith อ๋อ นี่เป็นแต่งปืนนะฮะท่านผู้ชม ระบบแต่งปืนนะครับ ดู market ก่อน เจ็ดจุดหกสอง ammo อยู่นี้ เจ็ดจุดหกสอง สามสิบเก้า ตรงนี้ อ่า โอ้กระสุนนึงแม่งแพงจังวะ มีกระสุนเลเวลห้าได้นี่มา วัลลาเฮกแสดงว่ามันมี อ๋อ มีระบบเลเวลของกระสุนด้วยนะฮะ เออ โอ้ยนัดละ มันเป็น มันคิดเป็นแพ็คหรอหรืออะไรเนี่ย อ๋อสิบนัด โอเค โอ้โห กูจนเลยนะเนี่ยคนดู เอาไปสี่สิบพอ น่าจะยิงเกาะเข้าเกาะได้ดีอยู่นะครับ มา store ตรงนี้ มันภาษาไทยยังไม่เข้านะคนดูต้องใจเย็นนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะเข้าเลย แต่ผมก็งงว่า อ้าวแล้วทำไมมันไม่เอาเข้ามาให้มันเรียบร้อยวะ โอเค พกไว้ตรงหน้าอกนะครับ จะได้ใส่กระสุนได้ง่าย แล้วก็กระสุนตรงนี้ reload เข้าหน่อยนะครับ แม็กเดียวพอ แล้วก็ อ่า เอาใส่ไปอีกแม็กหนึ่ง เดี๋ยวของตกนะ ตกแล้วเสียดาย ไปคนดูลุยต่อครับ นี่เราเล่นแบบอ่าไอ covert ops ได้นะ หรือว่า tactical ops ก็ได้นี่แล้วแต่สะดวกเนาะในซูไวโอเค อ่า เราไปตรงไหนต่อโอ้ยรับของหรือเปล่ามิว item read เคมก่อนครับ สวย Confirm eliminated Gunsmith มาย้อนออกมานะครับ มาหน้า home ของเรา ไปลงครับ โอ้โห โคตรเท่บอกเลยหล่อเลยกระเทยบอก นี่เชิญเพื่อนมาเล่นด้วยได้นะท่านผู้ชมนะ แบบนี้นะครับ เชิญเพื่อนมาเล่นด้วยได้นะครับ นี่แล้วก็ find team ตรงนี้หรือว่า invite ตรงนี้ก็ได้ อินไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ เชิญได้นะอ่าเรากด start นี่ map ค่อนข้างที่จะมีหลาย map อยู่นะ แต่มันต้องเล่นตามเลเวลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อเลยนะครับ ว้าวโหมาแล้วว่าโคตรตื่นโคตรกอด เอาเว้ยเอาเว้ย ลุยฮะ เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอจึงเหนื่อยจึงล้าทั้งหัวใจ มาแล้วว่าทีมสี่มากับเพื่อนนะรอบนี้นะ โคตรตรีโคตรตรึงนี่แหละ มาเว้ยมาเว้ยเพื่อนเราวิ่งไปแล้วไป Come on baby เราวิ่งตามเพื่อนก่อนนะพอดูนะ เพื่อนเรามันจะไปไหนกันวะ ฟาร์มก็ต้องฟาร์มตามกันแหละเอาจริงๆโอ้ภาพสวยจัดอะไม่อย่างชอบเลยว่ะ อุ้ย ชอบเกิน เอ้ยเพื่อนเราหิวของอยู่นั่นนะ <laughs> ping ร้อยสี่สิบกว่านะท่านผู้ชมนะอาจจะต้องต่อ วี พี เอ็น เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟจีนนะ อันนี้เปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ไม่รู้เปิดไมค์กดตัวอะไรนะ ผมลืมไปหมดเลยต้องกดค้นหาดูก่อนนะครับ นี่เราวิ่งตามเพื่อนไปก่อนนะครับไปกับคนเยอะๆนี่แหละชัวร์สุด เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวยสวยโหตึง มากับเพื่อนเยอะมันดีอย่างนี้นี่เองนะเนี่ย โอ้หิวของจัดเลยเอาเลยเพื่อนรูดเลย ยังไม่รูดด็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อแม่งบอสมาโผล่มายิงเราตุย เนี่ยหาของกันอย่างเงี้ยผมบอกเลยมีโอกาสตายชิบหาย ดูดิดูดิ หาของเอาไปขายนะผมจะไปซื้อกระเป๋าใหญ่ซะหน่อยนะนี่ โอ้ยมันเก็บไอ้นี่กระเป๋าไอ้นั่นไปเลยอะคนดูไปเถอะเอ้ยไปไปเพื่อน โกเตโคตรึงอ่ะโอ้ยที่ใส่เก็บเสียงมาด้วยนะ อืมใส่ที่จับปืนมาด้วยโอ้แหลมจัด แหลมเกินลูกพี่ รอผมด้วยหาฟรี พี่ทหารตึงๆหนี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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเล็งเล็ง <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยเช็คทุกมุมเช็คทุกมุมไปไป scope ห้าสิบ ห้าสิบมิลลิเมตร โอเค นี่ยิงเสียงดังก็เปิดทางให้คนอื่นนะนี่ เธอคงแบกความหวังมากเกินไป มันมีของเหลือให้กูเก็บไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่เต็มเลย อะไรอ่ะเฮ้ยเก็บ เฮ้ยเก็บ เก็บเก็บเก็บ กูดบอยพอได้พอได้คนดูเพื่อนเราไปไวแท้ พี่ก็ไปกันไวเกิน วะนะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาแล้วเว้ย เอาว่าไปฮะอืมวิ่งตามเพื่อนไปก่อน ก็เพียงแค่เธอไม่เธอมี up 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 alright เพียงแค่เธอมีทำให้เธอสบายใจ โอ้โห เธอคงแบกความหวังมากเกินปุย เธอมันเหลือมาลาทั้งหัวจุย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนลำยาครับหมอ <laughs> มีคนลำยาครับหมอโอ้โหเว้ย เออผ่าตัดเลยนี่แสดงว่านี่เจ็บหนักแค่นี้คนดูรู้ป่ะ ว่าแต่เฮ้ ไม่ได้เข้ามาหาของนะเนี่ยเข้ามาตุยของ โอ้เงินว้าวโดนรูดไปก่อนแล้วครับโทษทีครับพี่ เปิดก่อนได้ปรูด เย้กดหาของนานจังวะเฮ้ย แชมพูโอ้สบู่อ้าวไขโคง เฮ้อ take it easy เฮ้ยนี่ตัวนี้หาได้ เย่ baby เอาว่ะเอาว่ะโอเค โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Arena Breakout นะเป็นเกมแบบแนว เอ ฟ พี เอส Tactic Shooter นะท่านผู้ชมนะเออก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับตอนนี้เขาเปิดทดสอบบนคอมพิวเตอร์ พี ซี ไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย